สวัสดีครับ ผมวิริยุทธ์กระจ่างศรีนะครับ ชื่อเล่นชื่อนิก ภาพยนตร์เรื่องสโตนครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 5 ธันวาครับ เป็นวันพ่อของเมืองไทยนะครับ ที่นี่ก็มาใช้ชีวิตอยู่วันที่ 3แล้วครับ ก็โอเคครับสะดวกสบายดี เพราะว่าชอบครับของฟรี
ค่ะ สวัสดีค่ะปูเป้ค่ะ
สวัสดีขิมค่ะ
ค่ะวันนี้นะ
วันนี้อยู่รายการ SD Channel ตอนนี้เป็นวันที่
วันนี้
3 ที่เรามาอยู่ญี่ปุ่นแล้ว ตอนนี้เรากำลังมาถึงที่ฉายหนังแล้ว เดินไปเดินไป
เทศกาลภาพยนตร์เยาวชนนานาชาตินะคะ
ประมาณนั้น นี่ ดูบรรยากาศเราว่ามันอลังการมากหนังเราจะได้ฉายวันไหน
อลังการไฮโซขนาดนี้
ซึ่งเราเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก
น่าตื่นเต้นมากทุกคนตื่นเต้นมากเลยแบบเพราะแบบไม่คิดว่าที่ฉายหนังจะอลังการไฮโซขนาดนี้นะคะ
กลับมาพบกับ VJ Big VJ ภาคสนามอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ VJ ปูเป้แล้วก็ VJ ขิมได้แนะนำกันไปแล้วเนี่ย เราจะมาดูป้ายนี้กันบ้าง จะเห็นว่าแต่ละป้ายเนี้ยจะมีหนังสั้นหลายเรื่องเลยทีเดียว อย่างป้ายนี้ก็จะมี 40 เรื่องที่จะฉายเป็นตัวอย่างในจอนี้ ในจอทีวีพลาสมานี้นะครับ อ๋ออันนี้มอต้นใช่ไหมฮะ เออ มันจะมีทั้งมอต้น มีทั้งมอปลายที่จะมีหลากหลายที่เลย ด้านนู้นด้านนี้ด้านนั้นก็จะมีอีกเยอะเลยทีเดียว ซึ่งแต่ละป้ายเนี่ยจะมีประมาณ 40 กว่าเรื่องที่จะได้ฉายลงบนจอ ส่วนด้านนู้นนะครับจะเป็นจอใหญ่ ที่จะฉายหนังสั้นทุกเรื่องที่จะเข้าประกวดเทศกาลภาพยนตร์เยาวชนเอเชียในวันนี้นะครับ ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าที่ผมกำลังอยู่ที่บูธของประเทศต่างๆ อย่างนี่คือไทยแลนด์ของเรานะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นประเทศอื่นมีเมียนมามีลาว นี่คือบรรยากาศของโต๊ะที่เราจะใช้จัดงานเลี้ยงในวันนี้นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับก็หลังจากที่เราได้ดูบรรยากาศโดยรวมของงานแล้วเนี่ย เดี๋ยวต่อไปจะเป็นพิธีงาน ซึ่งเราจะได้ footage เราจะได้มาดูกันหรือไม่เนี่ยต้องรอดูว่าทางเจ้าหน้าที่จะอนุญาตให้พวกเราสามารถ เข้าไปถ่ายได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าโชคดีเนี่ย ทุกท่านที่กำลังรับชม SD Channel อยู่นั้นเนี่ย จะได้รับชมบรรยากาศของงานในวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามชมกันครับ
ต้องให้กูเป้พังกันพอดี ขอถ่ายอีกที
ต่อ
เลยนะ
เท่ฮะ แปะ ยืน
สวัสดีครับผมเป็นไกด์นะครับเดี๋ยวผมจะมาแปลภาษาให้เขาฟังนะครับ ก็คือว่าตรงนู้นมีผู้หญิงน่ารักอยู่จะไปขอถ่ายรูปครับ เดี๋ยวเขาจะไปขอถ่ายรูปนะครับ เชิญตามไปเลยครับ ไม่ก่อน ไม่ก่อนเขาบอกว่าเขาไม่กล้าครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมวัชระมุติเช่แคมป์ครับก็ ยังไงดีล่ะ
เอาแบบธรรมชาติเด็ทำไมต้องแบบมองกล้องอ่ะปกติอะแบบอันนี้ก็เหมือนถ่ายทั่วไปอะ
เอาง่ายๆครับตอนนี้มัน เกือบทั้งทริปมาอยู่ในรวมกันในห้องเดียว
ตอนนี้นะครับผมก็กำลังยืนอยู่บนตัวอาคารโรงแรมอยู่บนชั้น 3 ซึ่งเป็นที่ห้องพักของเรา ตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมให้เรียนให้ท่านทราบเมื่อกี้นี้ว่า เราต้องทำการขอจากเจ้าหน้าที่ว่าเราจะต้องขอถ่ายในงานเป็นเพรส แล้วตอนนี้ก็ถือว่าพวกเราโชคดีมากครับ เพราะว่าพี่ๆทีมงานเนี่ยเขาก็ได้ขอใบสตาฟใบเนี้ย ให้ผมได้ไปถ่ายวิดีโอถ่าย วิดีทัศน์ระหว่างบรรยากาศในงานนั้น ซึ่งกำลังจะเริ่มในไม่ช้านี้เนี่ย แล้วก็ คือเราก็สามารถเอาออกมาแล้วก็ ซึ่งท่านก็สามารถชมได้ หลังจากนี้นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ได้อีกอย่างนึงก็คือเป็น list หนังของประเทศต่างๆ จะมีประเทศมากมายตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นมีหลายภาษาด้วย มีภาษาลาวเขมรพม่า กัมพูชา เวียดนาม แล้วก็อีกหลายประเทศครับตอนนี้ มีของเราด้วย อันนี้ของคนไทยครับ ไล่ไปเลยเนี่ย Hero vs Hero No Plastic Shock 5 Stone เนี่ยครับเต็มไปหมดเลย มีพรวิเศษนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย แล้วก็ อันนี้ครับของพวกเราทั้ง 15 เรื่องที่ได้เข้ารอบ มาแข่งในเทศกาลภาพยนตร์เยาวชนเอเชียนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการฉายกันในไม่ช้านี้ ขอให้ติดตามบรรยากาศดีๆครับ รับรองว่าเจ๋งแน่นอน